สวัสดีจ้าลูอิส สตอรี่จ้ามา อันนี้แอปเปิลแอปเปิลน้อยพี่น้อง แอปเปิลสีแดง อืม เนื้อมันไอ้นั่นนะเนื้อมันเป็นเนื้ออะไรนะ บอกไม่ถูก อืมอร่อย อืม อืม แอปเปิล ขออนุญาต ขออนุญาตนะคะ ใช้มีด ปอกเปลือกมันออกหน่อย อืม อืม อืมหวาน มันตามั่ว อืม ค่ะ มีอมเปรี้ยวนิดนิด <laughs> แต่หวานเยอะกว่า มีอมเปรี้ยวนิดๆแต่หวานเยอะกว่า แอปเปิ้ลแอปเปิ้ล ไม่ได้กินกับน้ำพริกนะพี่น้อง เพราะว่ามันไม่ค่อยเปรี้ยว อืม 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 เต็มเต็ม อืม อืม กินให้หมดลูกนี้ เปรี้ยวไหม ไม่ไม่เปรี้ยวมากจ้ะพี่น้องจ้ะนิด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  นิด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 ถ้าเปรี้ยวมากก็กินไม่ได้ต้องใส่มีน้ำพริกนะพี่น้อง มีน้ำพริกเกลือป่น อันนี้มันไม่เปรี้ยวมาก ก็มีรสชาตินิดๆของความเปรี้ยว อืม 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 มันเยอะอยู่ ลูกใหญ่ๆ อันนี้อร่อย หวาน ลูกเล็ก จะเป็นคากิจ้ะ คากิ คากิ ใครชอบกินเปลือกก็กินได้นะ เราก็กินเปลือกด้วย กินไม่เปลือกด้วยจ้ะพี่น้อง ขออนุญาตใส่มีดนะ ใช้มีดแล้วพี่น้องผ้า ก็ไม่เป็นอะไรเนาะ <laughs> บรรยากาศวันนี้ก็ถือว่าหนาวอยู่เด้พี่น้อง แต่ว่าบ่หิมะบ่มี หิมะบ่มี แต่ว่าแสงตะวันบ่ขึ้นคือกันน่ะ แสง แสงขึ้นแต่ว่าหันบ่มีตะวันพี่น้อง บ่เห็นตะวัน บ่ได้เบิ่งว่าบรรยากาศ เอ่อ จักองศา อ่ะ ใช้มือนะพี่น้องนะ สะอาดแล้วล่ะมือล้างแล้ว อืม หวาน ถึงได้กินแอปเปิลก่อนเลยพี่น้อง อันนี้มันหวานต้องกินทีหลัง เพราะว่าแอปเปิลมันจะมี อ่า อมหวาน อมเปรี้ยวใช่ไหม ตรงนี้มันจะออกหวานหมดเลย อืม อืม หวานมาก ของชอบ <laughs> ของชอบก็บอกอร่อยพี่น้อง อืม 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 แค่นี้จะของน้องปลา ฝากกดไลค์กดติดตามมาจ้าพี่น้องจ้า ลูอิสตอรี่จ้า บ๊ายบาย